สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะคะ มีลมวอยๆ ครูลักเข้าสวนนะคะ ครูลักเข้าสวน หลังจากที่ซักผ้าเสร็จก็มาดูสวนนะคะ สวนครูลักก็จะรกแป๊บเดียวก็จะรกนะคะทุกคน เพิ่งจะตัดนะคะ ไม่ถึงเดือนก็รกขึ้นมาอีกแล้วถ่ายบรรยากาศให้ดูเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะคะ สิบโมง ครูลักออกมาสวน สิบโมง โอ้ลม อากาศวันนี้แดดอยู่แต่ก็มีลมนะคะ ฝนน่าจะหมดนะคะทุกคน อืม ดอกบวบครูลักสวยมากเลยบวบอันนี้เลี้ยงได้ทั้งบ้านเลยนะคะ ครูลักไม่ได้ห่วงนะคะ เนี่ยไม้ก่อบวบ ญาติพี่น้องก็มาเก็บที่นี่แหละ อันนั้นก็จะเป็นกระถินนะคะ กระถิน กระถินไว้กินกับส้มตำ มะขามยักษ์ครูลัก เขียวแล้วนะคะ พุ่มสวยแล้วครูลักอยากได้มากๆเลย <laughs> มีแล้วสองต้น เออมีแล้วหนึ่งต้นนะคะ อีกหนึ่งต้นจะเป็นมะขามหวาน โอ้ แดดอยู่แต่ก็มีลมนะคะ โอ้ มีลม น่าจะหมดฝนแล้วนะคะทุกคน อันนั้นยอดไผ่นะคะนั่น นั่นจะเป็นสวนยางครูลักลมปลิวสวยสวยเลย ดอกบวบ โอ้ มี มีผลบวบด้วย ผลบวบ นานๆจะได้เข้ามานะคะ นานๆจะได้เข้ามา บวบสุกแล้ว ครูลักไม่ได้เข้ามานาน บวบเลยสุกเลย นี่ก็จะเป็นเสาวรสนะคะ โอ้ ครูลักเห็นบวบอีกแล้ว เดี๋ยวนะคะทุกคน ครูลักเห็นบวบแล้ว ออกนะคุณงู คุณงูมีไหมเนี่ย อ๋อ กินไม่ได้แล้วนะคะ กินไม่ได้แล้ว ไม่ได้เข้ามาบวบก็สุกนะคะ อันนี้จะเป็นเสาวรส เสาวรสครูลักก็เยอะอยู่ แต่ก็คงจะยังกินไม่ได้ ยังอ่อนอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นทุเรียน รกมากนะคะ แป๊บเดียว นี่ก็จะเป็นทุเรียนคุณลัก ทุเรียนต้นนี้ แต่ก่อนสวยสวย แต่พอมาโดนน้ำรากเขาจะโดนน้ำ นางก็เลยอยากซบเซาหน่อยใบจะร่วง ใบไม่ค่อยหนานะคะ ใบไม่ค่อยหนา แต่ว่ายอดเดี๋ยวคุณลักซูมให้ดู ยอดเขาแต่ก่อนจะเฉานะคะ ตอนนี้ยอดก็ยอดนางก็จะตรง เริ่มจะตรงนะคะ ใบก็เริ่มจะเขียวบ้างแล้ว แต่ก่อนต้นนี้จะใบหนามากนะคะ ใบหนามากๆ พอโดน โดนฝนนะคะ ใบก็จะห่างหน่อย แต่ก็โอเค ถือว่าโอเคนะคะอีกต้นหนึ่งนะ คุณลักซูมให้ดู อีกต้นนั้นก็จะเป็นมูซานคิง แต่ก่อนก็สวยเหมือนกัน แต่พอโดนน้ำนางก็จะใบเหลือง แต่ไม่ตายนะคะ ไม่ตาย โอ้ย อากาศร้อน มะม่วง มะม่วงอะไรนะ มะม่วงขมิ้นเนาะ มะม่วงขมิ้น นางก็เริ่มถอด ถอดยอดนะคะ มะม่วงขมิ้นนี่จะปลูกง่ายดกด้วย อันนี้ครูลักเอาลงมาใหม่นะคะนี่ ลงมาใหม่ นี่ก็จะเป็นเงาะ เงาะตายแล้วตายอีก แต่นางก็ฟื้น สวนรกมากเลยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะคะ ทุเรียนต้นนี้จะค่อนข้างที่จะโตมากเลย สูงด้วย แต่ว่าใบนางจะเหลืองนะคะ แต่ว่าไม่ตาย อายุหกปีกว่านะคะนั่น หกปีกว่าแล้ว นี่ก็จะเป็นสวนน้อยคุณลักแหละ ทุเรียนปลูกเยอะอยู่แต่ก็ตายเนาะ อุ้ยตกหลุม อันนี้ก็จะเป็นแจ็คฟรุตนะคะ แจ็คฟรุตถอนออกมาจากทุ่งนาที่น้ำท่วม นี่ก็จะเป็นเงาะ มีทุเรียนที่ปลูกพร้อมกันก็หกปีกว่าแต่ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ นางไม่สูงนะคะ ต้นนี้เพราะว่าโดน โดนวัว โดนวัวกัด ก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่ต้นลำต้นใหญ่นะคะ ลำต้นนางจะใหญ่ ถ่ายบรรยากาศในสวนครูลักให้ดู ครูลักจะมีโอ่งน้ำนะคะ กัน กันว่าเผื่อว่าไม่มีน้ำนะคะ เผื่อว่าไม่มีน้ำครูลักก็จะเอาตรงนี้แหละรด อันนั้นก็จะเป็นทุเรียนรด อ่า ทุเรียนเล็กของครูลักนะคะ สวนจะรก อันนี้เป็นแจ็คฟรุตนะคะนี่ แจ็คฟรุตต้นนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ออกผล แต่สูงอยู่ แต่ยังไม่ออกผล ก็จะเป็นกล้วย ไม่สวยหรอกกล้วยนะคะ กล้วยไม่ค่อยสวย แต่ว่าไม่ได้ซื้อ ก็พอได้กินอยู่ อันนี้ก็แจ็คฟรุต อันนั้นก็แจ็คฟรุตที่คุณลักสั่งนะคะ สั่งซื้อเอา ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร แต่อยากได้นะคะ เห็นลูกมันติดดิน คุณลักก็เลยสั่ง แต่พอมาปลูกนางจะสูง กิ่งก็สวยอยู่ แต่ว่าสูง นี่ก็จะเป็นเงาะคุณลัก ต้นเงาะนะคะนี่ กำลังแตกยอดสวยเลยเงาะ สูงประมาณสองเมตรถึงไหม สองเมตรครึ่งเนาะ ก็สวยอยู่นะคะ เงาะก็ได้ประมาณสามปีไหมคะ ถ้าวัวไม่กัดยอดก็จะสูงกว่านี้นะคะ อันนั้นก็จะเป็นแจ็คฟรุต อันนี้ได้กินแล้วนะคะนี่ นางจะมีต้นขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กอยู่ข้างบนนางก็เลยขึ้นไม่ได้นะคะ แจ็คฟรุตขึ้นไม่ได้ ก็จะนอนไป แต่ก็มีผลออกมาอยู่ มีต้นอันเนี้ยมะม่วงมหาชนกสวยนะคะนี่ ถอดยอดสวยเพราะว่าครูลักถมที่นะคะ ครูลักถมที่ดินก็จะเป็นดินใหม่นะคะ ที่ที่บวบขึ้นน่ะก็จะเป็นเขียวใหญ่สามต้นเรียงกันนะคะนั่น เดี๋ยวบวบตายแห้งตายนางก็จะขึ้นมะม่วงก็จะขึ้น คุณลักไม่เกาะออกเพราะว่าจะใช้บวบทำอาหารนะคะ พอไม่ได้ซื้อเนาะ ถ่ายบรรยากาศรอบสวนให้ดู เดี๋ยวพามาดูแจ็คฟรุตหน่อยก่อนจะกลับนะคะ แจ็คฟรุตสุกหรือยัง ออกเด้อคุณงู คุณงูมีไหมนี่คุณลักก็กลัวอยู่นะคะ ถ้ามันรกมากคุณลักก็กลัว อ๋อ ยังไม่สุก ยังไม่สุกนะคะ แจ็คฟรุตเนี่ยไม่ได้ฉีดยานะคะ ไม่ได้ฉีดยา ลูกนี้ไม่น่าจะได้กินแล้วแหละ แมลงลง ไม่ได้ฉีดยานะคะ แบบเอาตามธรรมชาติเลย ธรรมชาติแบบไหนคุณรักก็จะเอาแบบนั้นแหละ แล้วว่าคุณรักจะตัดไหมนี่ ตัด ตัดลองออกไปบ่ ลองเผื่อว่ามันจะมันสุกเนาะ ไปเก็บไว้เผื่อว่าสุก ลูกนี้ก็จะก่อนเพื่อน แต่ก็ไม่สุกนะคะ ลูกนี้ดูว่ามัน มันพอจะอันนั้นได้แล้วมั้งนี่ ตาขยายแล้วนะคะ เดี๋ยวครูลักจะตัด ครูลักตัดเลยแหละ ลูกนี้ ตัดได้ไหมคะนี่ เดี๋ยวนะ ตัดลอง ลองเอาไปไว้สักอาทิตย์หนึ่ง อยากกินนะ ต้นนี้พอจะได้กินอยู่นะคะ ได้กินประมาณสองปีแล้วเลย แต่ลูกก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะ โอ้ย มุดออกมาตามโพรง ก็อยู่ว่างๆ ปิดเทอมอยู่ว่างๆนะคะ ก็ออกมาดูสวน เดี๋ยวตอนเย็นๆ คุณลักก็จะ คุณลักก็จะออกไปดูนาข้าวนะคะ ดูนาข้าวว่าข้าวเหลืองไหม รดเงาะหน่อย รดต้นเงาะ นางถอดยอดนะคะนี่ ถอดยอด ลองดูอีกสักปี เผื่อได้ผลเนาะ ปลีกล้วย หนักหนักอยู่นะคะนี่ ในสวนยุงจะเยอะ ระวังยุงด้วยนะคะทุกคน คุณลักใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ ปล่อยน้ำทิ้งเลยนะคะนี่ ปล่อยน้ำใส่ต้นทุเรียนเลย โอ้โห เดี๋ยวตอนเย็นจะมาเก็บ ผล ผลละมุดนะคะทุกคน ผลละมุด โอ้ย ดกอยู่นะคะนี่พอได้กินอยู่ ครึ่งกิโล <laughs> หวานอยู่นะคะนี่ คุณลักไม่ได้ใช้ยานะคะ ไม่ได้ใช้ยา ก็พอได้กินอยู่ ละมุดคุณลัก เดี๋ยวตอนเย็นมาเก็บ นี่ก็กล้วย กล้วยก็ไม่ค่อยสวย เหมือนอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านเครือจะใหญ่ แต่ก็พอได้กินอยู่ อินทผลัม ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งสีชมพู นี่ก็อินทผลัม มะม่วงครูลักลงใหม่นะคะทุกคน มะม่วงอันนี้จะเป็นมะม่วงอะไรนะ ที่เล็กๆอ่ะ ครูลักลงสองต้นนะคะ เผื่อว่าเกษียณเนาะ เกษียณ จะได้มานั่งขายมะม่วง <laughs> วางแผน นี่ก็สวนครูลักก็จะประมาณนี้ ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ชีวิตครูชนบทนะคะ ว่างๆก็จะเข้ามาสวน เนาะ อาจจะรกไปบ้าง นะคะ อันนั้นก็ทุเรียนอีกต้นหนึ่งที่เอามาจากระนอง แต่ก่อนสวยมาก วัวกัดบ่อยนะคะ วัวเข้าสวนบ่อย นางก็ฟื้นตัวยาก อากาศร้อนแล้ว คุณลักก็จะกลับแล้วแหละนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ ในช่วงนี้จะมีไข้ เลือดออกนะคะ จากยุงเนาะ ก็ให้ทุกคนระวังนะคะ ด้วยความห่วงใยจากคุณลักสาวศรีสะเกษนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคุณลักด้วยดีเสมอมาก็ต้องขอบคุณมากมายนะคะ ขอให้ทุกคนจงโชคดี มีความสุขนะคะ คลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ